กะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดซุผู้ซุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวาวี Channel เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้วาวีก็ได้มาหาสาวโสดหน้าใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปทักทายสบายดีกับเพิ่นกันเลยเนาะ
นี่พี่น้องเนาะ
โอเค
อ่ะนี่ก็
โอเค
มาฮอดเฮือนของน้องเมดี มาฮอดมาเห็นตัวเป็นๆตัวจริงๆบัดนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
น้อง
อ่าสบายดีเด้อน้องดะ
สบายด
โดยสบาย
สบายีดี
โดยเออเตอ
เลย
น้องเมลี่
ผู้จบผู้งามมาดีอันนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นพอ เอฟ ซี จังสั่งให้เข้ามาได้เลยเด้อพอแพทย์เลย
แม่
<laughs> เอ
ธรรมดา
อเตอ อยู่เฮือนมื้อนี้เนาะ
โดย
น้องเมนิเมดีบ่
อยู่เฮือนพี่เนาะ
เมลี่
เมดี้ เมดี้บ่
เมลี่
เมลี่
อันเด
อ๋อเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าน้องเมดี้เมดี้เฮาก็เว้าตามเพิ่นเพราะว่าบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
เอ ออันเดบ่
แม่น
เออ
แฝดว่า
โอ
ต้อง
้
อันนั้นเลย
อืมๆๆโดยโดย อืม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังล่ะอยู่เฮือนอยู่บ้านอยู่เฮือน
อยู่เรือนก็ปลูกผักปลูกหมี่ได้อยู่นาน่ะ
อ๋อเฮ็ดสวน
อืม
โดย
อื
แล้วก็เฮ็ด
ม
อั่น สวนอ้อย
โอ้
เฮ็ดสวนอ้อย
เฮ็ดสวนอ้อย
โดย
ไกลบ่สวนอ้อยเจ้า
อ่า พู้นแหละทางผ่านไปสองบ้านก็ฮอดทางบ้านตะผะ
อืม
จักไร่น่ะเฮ็ดเองบ่
อืมวันทำพระ
โดย สิบ สิบแปดไร่
อื
บ่หลายดอก
ม ไปเช่าดินเขาเจ้าบ่คือว่าดินเราเอง
ดินเราเอง
โอ้โดยโดยโดย
เฒ่าแก่สวนอ้อยเด้นี่เจ้เด้นี่
<laughs> สาธุให้เป็นเจ
เอ้าเพิ่นนั่น
เสียโอมา
นะ
เพิ่นเฮ็ดหยังคือมีเสียงโทรโข่งมาหยังในหมู่บ้าน
อ๋อ บุญ
เพิ่นเฮ็ดบุญ เนาะ
แม่น
จึงมีเสียงอันโ
มีบุญ งานแจก
โดย
ทรโข่งบุญข้าวแจก แจกข้าวเนาะ
เข้าใจ
<laughs> เว้ากลับกันพี่น้อง เออ
ทางน้องเมดี้นี่อายุจักปีแล้วนี่
อายุสิบเก้าปี
สิบเก้าปี
สิบเก้าปี
อืม
โดย
อืม แบบว่าแนวใดคือว่าไปเฮ็ดสวนอ้อยสวนหยังแบบ
เฮ็ดสวนอ้อย เฮ็ดทางให้โรงงานน้ำตาลเพิ่น
อ๋
อืม
โดย
อ น้องบ่เป็นคนลงมือเฮ็ดหรือว่าจั่งใด
อ่า พ่อกับเราพ่อกับเรานี่แหละ
อ๋อ
ช่วยเวียกเพิ่น
อืมช่วยกัน
โดย
อืม
โดย
แบบว่ามันอยู่บ้านเราเนาะ
โดย
ก็มีแนวเฮ็ดมีที่มีหยังก็แบบว่าเพิ่นมีโควตาให้บ่เฮ็ดอ้อย
มีแนวเฮ็ด มี
อ๋อ
ถ่ายเป็นปีป่ะ
อยู่เพิ่น
เฮ็ดมานี่ก็ได้ประมาณ หกปีแล้ว
อื
อื
ม
โดย
ม
เวลาเราตัด เราลดบ่หรือว่าจ้างคนตัด
อ่า จ้างคนกับเราตัดเองแบบนี้
อื
อ๋อ
ม
แต่ว่ายังบ่ได้ตัดตอนนี้ <laughs> ทางโรงงานเพิ่นยังบ่แจ้งมา แต่ว่าเพิ่น รายงานมาแล้ว แต่ว่ายังบ่บอกให้ตัดแบบ
โอ
อืมต้องรออีก
้
โดย รออีก
อืม
อื คือว่าอยู่อยู่บ้านอยู่เรือนอยู่กันจักคนซุมเจ้า
อ่าทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็อ้ายก็อ้ายสี่คนอ้ายอะมีผู้ชายเบิดเราผู้หญิงคนเดียว
อืม โอ
ลูกสาว
ลูก
้
หล้า
ลูกสาวหลา
โดยลูกสาวหล้า
โอ
อืม
สาว้เดียว
สาวหล้าลูกสาวเดียวอีกคือว่าเปิดใจบ่
<laughs> โดย
เห็นเพิ่นถ่ายเปิดใจบ่บ่มีผู้บ่าวคุยบ่คือว่าแนวใด
<laughs>
<laughs>
ก็ผู้เว้าคุยนี่ก็สิมีแบบผ่านผ่านไปเนาะ
มีผ่านๆไป
แต่แบบว่าบ่มีแบบคนสิมาจริงใจหั้นนะ
อ๋อ
โดยก็บ่ได้
คุยแบบจริงจริงใจหั้นนะตู้เวีย
โดย
โอ
แบบนั้นแหละ
้แบบบบ้านก็บ้านใหญ่อยู่ว่าติสิบ่มีผู้บ่าว
แถวบ้านนี่บ่มีบ่
<laughs> มีก็บ่ได้แบบจริงจังอะก็คุยๆไปแบบนั้นซื่อ
<laughs> อ๋อ คุยเล่นคุยหัว
อืม
ๆโดย
หยอกนัวหัวม่วนกันซื่อๆเนาะ
โดยก็บ่ได้มีคนจริงใจแบบ
อืม อ๋อ
ฮักเราแท้แบบอิหยังนั้น
อืม
โดย
อ๋อ
ตอนนี้ต้องหา
มีแต่คนมาตั๋วนะ
ๆอ๋อ
ตอนนี้ต้องต้องการคนหักแท้
<laughs> โดย
อื
อืม
ม
น่าจะผู้บ่าวทหารหลายหลายแถวนี้ เพราะว่าพ่อแพทย์
บ่ผู้บ่าวทหารก็หลายอยู่เดะแถวนี้มีแต่ทหาร
แม่นนะ แม่น พ่อแฝด
<laughs> เป็นบ้านทหารนะเนาะ
พ่อแฝดกายเข้ามาเห็นแต่ผู้บ่าวทหารแถวนี้
อ๋อ
<laughs>
กับค่าเปิดใจมานี่ก็บ่ได้มีอันคนโอ้คนลมบ่ได้มีแบบว่าเออจริงๆจริงจังบ่ได้มีบ่
ก็มีอยู่แบบบ่ได้อิหยังมากมายนะ
อืมแบบทักเข้ามาเล่นมาหัวซื่อเนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นย้านบ่คือว่าแนวใดเนาะ
<laughs> ย้านเราตั๋วบ่หรือจั่งใด
<laughs>
อื
เออ
ม
ยังบ่แน่นอนว่าซั่นซะว่าย้านเพราะว่ากรณีคุมื้อนี้มันการที่ว่าเราถ่ายคลิปสาวโสดไปมันอยากมี
อืม
drama แหน่จักหน่อยเนาะ
แม่นแม่นแม่นช่วงนี้ก็ได้
อืม
แต่ว่า อ่า น้องได้ตั้งกฎเกณฑ์ไว้อยู่บ่แบบว่าอายุเท่าใดที่ประมาณน้องสิลมสิคุยได้
<laughs> ก็คุยได้
ก็สิประมาณเท่าใดล่ะ
หลักสองหลักสามก็ได้
หลักสอง
เราก็บอกบ่ถูกเนาะก็แบบว่าเออก็แบบทักมาหลิ้นแบบ
อ๋ออยากลมเบิ่งก่อนบ่
เออแบบแนวพันแบบลมได้หมดแบบนี้แต่
อ๋
อ๋อ
บ่อยากให้เขามาตั๋วกันแบบนี้แหละ
อ
อ๋
ขอแค่
อืม
อ
จริงใจต่อกัน
อืม
อ๋
โอ
โดย
อ
้บ่อยากให้มาตัวกัน
โดย
แบบใดก็ได้เนาะคุยกันไปเบิ่งก่อน
โดยเพราะว่าที่ผ่านมาก็เคยมาแล้วแบบอันนี้นะ
อ๋อ
ถูกตั๋วบ่
อืม
<laughs> จนบ่กล้าลงอยู่ไปไทยเลยตอนนี้
อ๋อ
อ๋อแต่ก่อนไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่
<laughs> โดยเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
อ๋อ ถูกผู้บ่าวไทยตั๋วบ่คือว่าแนวใด
<laughs>
ก็สิมีส่วนแหน่เนาะ
โดย
เออโดยๆเออส่วนหลายผู้เพิ่นเบิ่งนี่ก็ส่วนหลายก็มีแต่ เอฟ ซี ไทยอ่าที่ว่าเปอร์เซ็นต์เบิ่งหลายกว่านะบางเทื่อบางทีก็เราก็อยากพ้อคนที่ว่าจริงใจ
แม่น
อืม
อ่า
จริงใจจริงจัง
ก็เคยว่าถูกผู้บ่าวไทยตั๋วพี่น้อง
อืม
ไปเฮ็ดงานหยังอั่นเฮ็ดอยู่ไทยน่ะน้องหละ
เฮ็ดงานขายของขายแบบขายกับข้าวอยู่ในตลาด
โอ้
อื
อืม
มแม่ค้าขายกับข้าว
โดย
มามาอยู่บ้านจักปีแล้วนี่
โอ้ได้เดือนหนึ่งแล้วเรามานี่ ว่าสิลงไปแหละแต่ว่า
อ๋อ
ทางบ้านยังแบบเวียกยังบ่แล้วแบบ
อื
พ่อกับแม่เพิ่นให้อยู่อั่นถ้าตัดอ้อยแล้วจั่งลงไปไทย
ม อืม
ลงไปก็บ่รู้ว่าสิหางานที่ใดมันหางานยาก
อ๋อตอนนี้ยังบ่มีงาน
โดย
โดยโดย
อืม
อ๋อที่ว่าถ้าเฮ็ดเวียกตัดอ้อยตัดหยังแล้ว
โดย เพราะว่า
อืม
บ่มีคนช่วยเวียกพ่อเพิ่นก็บ่สบายในโตแหน่เพิ่นก็ย่างบ่ค่อยสิได้
อ๋
เจ็บแข้งเจ็บขาแบบ
อืม
อโดย
นี้ โดย
เพิ่นก็
ปกติเดือนใดตัดอ้อยมันหยังแล้วนี่
เดือนนี้แหละแต่ว่าเพิ่นยังบ่แจ้งลงมาแบบ
แต่ต้อง
แบบแบบมีแต่โทรมาซื่อแบบมื้อนั้นก็ให้แบบ นั่นแหละ
ต้องรอให้เพิ่นทางโรงงานเพิ่นแจ้งลงมาว่าให้สั่งดำเนินหรือว่าตัด
โดย
อ๋อ
อิหยังอะนะ
โดยแม่น
คุมื้อนี้คือว่าได้มันมีรถตัดรถหยังอยู่ลางเทื่อเอารถบ่ตัดคือว่าแนวใด
คนนี่แหละ
เอาคน
โดยจ้างคนนำ
เดือนเดือนหนึ่งแล้วบ่ตัด
โดย
อืม ก็ถือว่าหลายคนอยู่เดะอย่างสิแล้วนี่อ่าเป็นสวนนี่
แม่น แบบว่าเพราะว่ารถนี่เราก็ต้องได้จ้างเนาะ
โดย
ก็
จ้างแก่อีก
แม่น เราก็สิจ้างคนก็คือสิบ่หมดส่ำรถเนาะ
โดย
ก็เลยประหยัดงบไปหั้นนะ ทำนองนั้น
จ้างแก่จ้างตัด
อืม อืม แต่พวกอ้ายพวกหยังน่ะเพิ่นนั่นไปเอาลูกเอาเมียเบิดแล้วบ่สร้างครอบสร้างครัวเบิดแล้วบ่
เขาสร้างครอบสร้างครัวเบิดแล้ว
อ๋อ
ยังเหลือแต่เพิ่น
ก็อ่ายังเหลือแต่อ้ายคนหนึ่งแหละเอาแล้วสามคนยังคนหนึ่ง
อ๋อ
อ้ายกกนะยัง เราไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นแหละอยู่ทางปากเซพู้น
อืม
อื
แต่เพิ่นบ่ค่อยมีเวลาแบบนี้
ม
งานเพิ่นหลาย
อืม
โดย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  คนนี้นะคือว่าแหละ ต่างคนก็ต่างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มีหน้าที่ของไผของลาวเนาะ
โดย
แม่น
คือว่าผู้อันที่ว่าสมมุติว่ามีคนสิเข้ามาโอ้มาแอ่นมาลมนี่ก็ แบบว่าคนที่ว่าพร้อมสิมาดูแลครอบครัวนะเว้าง่ายๆซะบ่
โดย
คือว่าเจ้านี่สิไปอยู่ทางอื่นนี่คือว่า สิ ไปได้บ่คือว่าแนวใดไปบ่ได้บ่
บ่ได้ดอกเราก็อยู่กับพ่อกับแม่อยู่เรือนนี่แหละ
ถ้าสมมุติ อ๋อ
เราเป็นลูกสาวคนเดียว
โดยโดยแนวใดก็ต้องอยู่นำพ่อนำแม่เนาะ
อ้ายเราก็ โดยอ้ายเราก็เอาเมีย
อา
แล้วสามคนก็ไปอยู่เรือนเมียหมด
อืม
ไปหมดแล้วเนาะ
โดย
โดย
ก็เหลือแต่ลูก
ลางเทื่อแบบว่าอั่นเพิ่น
ลูกมูหล้าว่าซั้นซะพี่น้องเอ้ย
โดย
จริงๆจังๆพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม ก็มีแต่ว่า ถ้าว่า อายุนี่ก็บ่จำกัดเนาะ แบบว่าคุยได้หั้นนะ
โดย
คุยกันไปก่อนหั้นแหละพี่น้อง
โดย
อืม
เอ้ย
ก็โอ้ลมกันไปก่อนทางน้องเพิ่นก็ว่าประมาณนี้
แม่นโอ้ลม
เรื่องมักเรื่องฮักก็ค่อยว่ากันทีหลังอะนะ
แต่ต้อง คนเน้นคนโสดนั่นแหละพี่น้องเนาะ
โดย
ถ้าว่า ตั๋วกันบ่ได้เดะพี่น้อง เมียอยู่ข้างข้างบ่ว่าโสดบ่ได้เดะ
อืม
เนาะบ่บอย
แม่น
บ่บอยนี่คือบ่บอยนี่ใครแหน่เราบ่ตัวดอก เราโสดเราว่ะแม่นบ่บ่บอย
บอกกับแม่
โสดแล้ว
<laughs> แปลว่าผักนี่เราปลูกกินบ่หรือว่าปลูกขาย
ปลูกกินนี่แหละ
อืม
คันหลายก็ขาย
หลายก็ไปขายนำเคยไปขายอยู่บ่
โดย เคยเขามาซื้ออยู่
ในสวนเลย
เข้ามา อ๋อซื้อสื่อสวนเลย
แม่
อืม
แม่เพิ่นก็นอนอยู่
อืมส่วนหลายแม่บ่เป็นคนปลูก
โดยแม่น่ะปลูกกับเฮานี่แหละ
อืม เอาก็ช่วยกันเนาะ
โดยเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
อ๋อ
แม่ปลูกเจ้าเป็นคนฮด
โดย
อืมสิรดนำกันปลูกนำกันถือว่าน้อง
อ๋อ เนาะ
<laughs> เราเป็นคนขยันแหมพี่น้องน้องเพิ่นก็ได้
กินนำกันนั่นแหละแม่เอ้ย
อืมไปไหนตุ
อิหยัง
ไรโทรมา
หมู่นะ
โอ้คุยฮอดนานพักที่นี่นะ
ฮะ
ฮอดนานพัก
ผู้นั้นพัก
แม่น
อ๋อคุยกันบ่
แม่น
โอ
เพิ่นว่าจะพาไปเบิ่งสวนผักเพิ่น
้ อืมเออบ่ได้ก็ไปเบิ่ง
อืม
แม่น
ปลูกทุกอย่างเลยเนาะผัก
ปลูกขายบ่คือว่าแนวใด
ปลูกกินปลูกขายนี่แหละ หลายก็ขาย
อืมไปขายตลาดพู้นบ่เจ้า
อืม
เขามาซื้อเอาอยู่ในนานี่แหละ
อ๋อมาซื้อเอาอยู่พี่เลย
โดย โดยมาซื้อเอา
อันนี้จะเป็นนาบ่นี่นะ
ทั้งนาทั้งเฮือนพร้อมแหละอันนี้
เอ้าเรือนอยู่ในบ้านมีบ่
อืม
มี
เรือนอยู่พุ่นก็มีอีก
โดยมีแต่บ่มีคนอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
อืม
มันก็
อืม
ได้ว่าเราออกมาอยู่นาสะดวกกว่า
แบบว่าออกมาอยู่นาแบบดึงถิ่นฐานน่ะบ่อยากเข้าเนาะ
โดยแม่น
อืม
อ๋อ
มันสะดวกสบายเนาะแน่
สะดวกกว่าก็เลยออกมานา
ป้าเฮือนก็หลายปีแล้วบ่มีไผอยู่ แต่ว่าเป็นเฮือนห่างแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อโดยโดยดึงก็เลยมาอยู่นี่โดนนะแบบว่าเราดึงนะ
แม่นแต่ว่าเป็น
ก็ก็ให้พี่น้องนะเบิ่งอยู่บ้านนั่นแหละก็เที่ยวไปเที่ยวมา
เรือนสองบ่อนเรือนสองหลังเนาะอืม
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะอยู่ไร่อยู่นา
หรือว่าสะดวกเนาะอยู่นาของน้อง
โดย สะดวกกว่าอยู่บ้าน
แบบมันเป็นนาเราเองได้บ่คือว่าจงทางลงมาแบบนี้
โดยนาเฮาเลยแหละ
ขึ้นฮอดพู้นบ่
อ๋อ
โดยขึ้นแต่บ่อนเฮือนเฮือนบ่อนกกม่วงแล้วลงมาฮอดนี่แหละ
อ๋อว่าอยู่มันต้องเป็นนาเจ้าของเพราะว่า
โดย
ถ้าเป็นนาคนอื่นนี่เขาบ่สิบ่จงทาง
คือว่า ถือว่านา กว้างเติบเนาะ
มันก็ชาวบ้านคือเก่ามันติดกัน
แม่น
นาก็ส่ำบ้านส่ำเฮือนแหละ
อืม
แม่นๆสิแล้วเพิ่นจั่งอันบ่นั้นคันมันแบบนาอยู่ป่าเพิ่นบ่อยากมานอน
แม่น
<laughs> อันนี้แบบนาตีนบ้านเว้าง่ายๆซะ
นาติดบ้านเลยติดกับบ้าน
นาตีนบ้าน
เฮือนคนก็จนออกไปฮอดป่าช้าแหละจนสิติดกับอีกบ้านหนึ่งแหละ
อ๋อ
อื
เฮือนนะ
อันนี้มันสองหมู่บ้านบ่ติ
โดยโดย
โดยมีบ้านทางลุ่มอีก
อืมบ้านทางลุ่ม
บ้านหยังลุง
บ้านหนองคำนินหนองคำแหดและอันเดียวกันแหละมันเป็นบ้านต่อกัน
อ๋อแต่ว่าแยกบ้าน
โดย
อ๋อ
น้องคำนิน
โดยโดย
มีสองวัดเด้
อืม
วัดลุ่มกับวัด
มีทั้งหนองคำนินหนองคำแฮด
โดย
ครั้งแรกเด้ที่พ่อแพทย์เข้ามานี่ตุเบีย
แม่นแม่น ก็ได้ยินอยู่เพิ่นเว้าว่าไปลางเทื่อไปบุญใหญ่บ้านหนองคำแฮดหนองคำแฮดหั้น
บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ คิดว่าอยู่ทางไกลพู้นเดะอันนี้น่ะ
อืม
คันบ่พ้อใน YouTube ก็แม่นคือสิบ่รู้จักกับเพิ่นนี่แหละ
ข้อยคือเคยเข้ามาเทื่อหนึ่งข้อยจำบ่ได้
บ่
เทื่อที่สองแล้วคิดว่านะคันว่าบ่ผิดจำบ่ผิด
อ๋อ โดยโดย
เพิ่นเปิดใจลงไปจักคลิปแล้ว
เราบ่ได้เข้าไปเบิ่ง
ว่าเพิ่นมาถ่ายเจ้าจักจักเทื่ออะไรแต่ละคน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกไปรับ เลาก่อนเด้อเราบ่จักทาง
อา